นางสาววลีรัตน์นามปัญญาเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬดำเนินการขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ตามนโยบายของรัฐบาลนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดบึงกาฬประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินกิจกรรมส่งมอบปุ๋ยอินทรีย์จากวัชพืชน้ำภายใต้โครงการหมู่บ้านขยายผลเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชาคมบ้านหนองตอหมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันแม่แห่งชาติณหนองหลวงบ้านหนองตอหมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬโดยการร่วมกันปลูกต้นไม้ในพื้นที่บริเวณรอบหนองหลวง เวลา เก้านาฬิการ่วมประชุมตรวจติดตามการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามแผนการตรวจราชการและการขับเคลื่อนแบบบูรณาการในระดับพื้นที่ของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางสาวนฤมลสงวนวงศ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่ สอง เขตตรวจราชการที่ สิบ ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬศาลากลางจังหวัดบึงกาฬชั้นหนึ่ง วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการจัดประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสิรินธรวลีชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬเพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาการเกษตรในระดับพื้นที่ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพเกิดการบูรณาการอย่างมีเอกภาพในจังหวัดตอบสนองต่อนโยบายรัฐบาลและส่งผลสัมฤทธิ์สู่เกษตรกรและประชาชนในท้องถิ่น วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวลีรัตน์นามปัญญาเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬเป็นประธานพิธีเปิดโครงการรณรงค์และส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พื้นที่หนองปลาดุกหมู่ที่ สอง ตำบลหอคำ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดประชุมคณะทำงานพิจารณากลั่นกรองและติดตามผลการดำเนินโครงการที่ขอใช้เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรระดับจังหวัดครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬศาลากลางจังหวัดบึงกาฬชั้นหนึ่งเพื่อพิจารณากลั่นกรองโครงการที่ขอใช้เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อ่างเก็บน้ำห้วยสหายตำบลหนองเดิ่นอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัดครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬศาลากลางจังหวัดบึงกาฬชั้นหนึ่งเพื่อขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัดงานนโยบายของรัฐบาลงานนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติด้านการเกษตรการแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรในระดับพื้นที่วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประชุมคณะทำงานพัฒนาคุณภาพข้อมูลปริมาณการผลิตสินค้าเกษตรด้านพืชภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬศาลากลางจังหวัดบึงกาฬชั้นหนึ่งเพื่อพิจารณาข้อมูลปริมาณการผลิตสินค้าเกษตรด้านพืชที่สำคัญจำนวน เก้า ชนิดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดบึงกาฬประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านนาเวอร์โนนอุดมวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอปากคาดและอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเนื่องจากมีฝนตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงสูงขึ้นโดยหน่วยงานในจังหวัดได้มีการเตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือแก่ประชาชนหากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมขึ้นและแจ้งเตือนให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิด วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินกิจกรรมฝึกอบรมโครงการขับเคลื่อนสินค้าเกษตรมูลค่าสูงสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนกิจกรรมส่งเสริมการเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยระบบเศรษฐกิจ บี ซี จี โมเดลประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เดอะสับปะรดคาเฟ่บ้านโนนสง่าตำบลชัยพร อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือณห้องประชุมชัยจินดาสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์โดยมีนายนวนิชพลเคนรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการประชุมพร้อมทั้งรับฟังชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนงานของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแนวทางการดำเนินงานโครงการหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูง